เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือประมาณ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา เวลา แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทย ได้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่หลวง นั่นคือเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิครับ จังหวัดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงก็คือที่จังหวัดพังงา โดยเฉพาะจุดนี้บ้านน้ำเค็ม อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงาครับ กระทรวงวัฒนธรรมจัดสร้างพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งธรณีพิบัติภัยสึนามิ หรือพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็ม ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์สึนามิครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย และประวัติศาสตร์โลก เป็นสถานที่เก็บหลักฐานของเหตุการณ์ที่แสดงถึงความร่วมมือของคนไทยและคนทั่วโลก จากเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัยสึนามิ ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน หก จังหวัดภาคใต้ของไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บและสูญหายเป็นจำนวนมาก โดยกระทรวงวัฒนธรรมได้เลือกพื้นที่ชุมชนบ้านน้ำเค็มที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดจากสึนามิ เป็นสถานที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ และได้นำเรือประมงสองลำที่ถูกคลื่นยักษ์สึนามิซัดขึ้นมาเกยตื้น มาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดแสดงเพื่อให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเป็นศูนย์รวมกิจกรรมเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากช่วยสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงอย่างยั่งยืนครับ
องค์ประกอบของพิพิธภัณฑ์สึนามิน้ำเค็มผมเชื่อว่ามีบทบาทต่อชีวิตวิถีของชุมชนบ้านน้ำเค็มเองแล้วก็ต่อยอดไปเรื่องของการท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตเพราะว่าสิ่งหนึ่งเองที่เราคงไม่ลืมเรื่องมหาภัยพิบัติสึนามิอันนี้เองจะมีองค์ประกอบเรื่องของต้นกำเนิดสึนามิยังไงภัยพิบัติยังไงสูญเสียยังไงแล้วก็เลยไปถึง step ว่าต่อไปการจัดการบริหารจัดการภาวะแบบนั้นจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่นิ่งๆฮะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตมันก็จะมีโปรแกรมที่เรียกเราเรียกว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเพื่อสนับสนุนเกิดมีการเคลื่อนไหวอย่างเช่นประกวดภาพถ่ายประกวดภาพเขียนแล้วก็ประกวดบทกวีแล้วก็มีเรื่องของเรื่องเล่าวิถีชุมชนวิถีชาวประมงแล้วก็จะต่อยอดไปเรื่องของต้นกำเนิดของหมู่บ้านน้ำเค็มมันเท่ากับว่ามันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ส่งเสริมเรื่องการเรียนรู้ไม่มีวันจบด้วย
พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งธรณีพิบัติภัยสึนามิที่บ้านน้ำเค็มแห่งนี้มีพื้นที่กว่า ห้า ไร่ โดยอาคารจัดแสดงหลักเป็นอาคารชั้นเดียว ด้านหน้าถูกออกแบบให้เป็นเส้นโค้งในรูปแบบของคลื่น และมีช่องเปิดรับแสง เป็นทรงกลมแบบฟองคลื่นกระจายตามความยาวของอาคารทำให้ภายในอาคารเกิดที่ว่างคล้ายท้องคลื่นยาวตลอดห้องจัดแสดง โดยมีหอเตือนภัยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องมือประมงพื้นบ้าน เป็นแลนด์มาร์คที่ให้ผู้มาเยือนสามารถขึ้นไปชมทัศนียภาพได้โดยรอบด้วยครับ
จริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์หลายอย่างที่มันเกิดขึ้นแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าความสำคัญที่จะให้มันลึกลงไปเนี่ยเราต้องมาสัมผัสเองมาเรียนรู้มาพูดคุยกับชาวบ้านตัวของพิพิธภัณฑ์สึนามิเนี่ยมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตมันเกิดจากชีวิตจริงประสบการณ์จริงที่มันทำให้เกิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมานะคะ
พวกเราอยู่ตรงนี้เรามีความสัมพันธ์เยอะแล้วก็ไม่ไม่ไม่เราก็ไม่อยากไปไหนอะไรเงี้ยนะทุกคนที่มาดูที่มาชมก็จะมาถามว่าเออตรงนี้เรือมาเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็บอกว่าเออเรือก็ลอยน้ำมามาเองต้องการให้ให้ดูแลตลอดไปแล้วก็ให้สมบูรณ์แบบทุกๆอย่างเผื่อเข้าต่างประเทศจะมาได้ชมได้ดูจะได้มาระลึกถึงความหลัง
เส้นทางแนะนำสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นท่านก็สามารถนำรถเข้ามาจอดบริเวณลานจอดรถด้านข้างตัวอาคารซึ่งจะมีทางลาดเชื่อมเข้ามายังภายในอาคารพิพิธภัณฑ์พร้อมทั้งมีห้องสุขาไว้ให้บริการที่ด้านในตัวอาคารด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงาจะได้มีการออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นอยู่บ้างแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีหลายจุดนะครับที่ควรปรับปรุงแก้ไขเช่นทางลาดจากด้านหน้าเข้าสู่ตัวอาคารที่ยังชันเกินไปซึ่งทางลาดมาตรฐานควรมีความกว้างไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตรและในกรณีที่ทางลาดมีความยาวมากกว่า หก เมตรขึ้นไปก็ต้องทำชานพักที่มีความกว้างไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรและต้องติดตั้งราวจับและราวกันตกเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ นอกจากนี้ในส่วนของห้องสุขาสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นจะต้องใช้ประตูบานเลื่อนที่มีความกว้างอย่างน้อย เก้าสิบ เซนติเมตรเพื่อให้ผู้ใช้รถเข็นสามารถเข็นเข้าและออกได้โดยสะดวกครับ นี่แหละครับอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์เกี่ยวกับภัยพิบัติทางทะเลของประเทศไทยที่นี่พิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ